สวัสดีครับ
พบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปได้ในรายการ
นะ สำนักอาจารย์โอและอาจารย์พยากรณ์นะครับติดต่อดูดวงกันได้ครับที่ Facebook ครับโอ้ สิริกรอภิรัตน์โอ้ สิริกรอภิรัตน์นะครับเบอร์โทร 0619922645 0925929261 ครับ ID LINE โอสิริ15และ ID LINE โอสิริ16ครับตามนี้ครับนะ และผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท็อปณเมตตรามหานิยมเบอร์โทร 0849266658 ครับ ID LINE AJTOP15 และ ID LINE AJTOP16 ครับนะเข้ามากันได้นะครับกดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่น <coughs> และตามด้วยคำถามครับนะ รายการของเราก็มาเหมือนเดิมนะครับสำหรับในค่ำคืนนี้นะซึ่งมีท่านอาจารย์โอนะครับมาดูแลรายการด้วยกันเหมือนเดิมครับ กดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่น นะ และตามด้วยคำถามนะ กดแชร์ก่อนนะครับนะกดแชร์ก่อนแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะ
สวัสดีค่ะ อาจารย์โอ้ สิริกรอภิรัตน์ค่ะ
ผมอาจารย์ท็อปณเมตตรามหานิยมนะมาเหมือนเดิมครับ กดแชร์ก่อนนะครับนะกดแชร์ออกไปคนละ 9,999 แชร์ แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามครับ นะแชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม ถามกันเข้ามาได้ไม่เกินคนละหนึ่งคำถามนะครับสำหรับ รายการของเราในรอบนี้ตามด้วยคำถาม
ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูก่อนนะคะแล้วค่อยพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ ใครเข้ามาแล้วมีคำถามอยากจะถามนะคะทำตามกติกาดังนี้ 1 กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครู
กดแชร์จริงๆนะครับนะ
1 กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูก่อนนะคะแล้วค่อยพิมพ์คำว่า
แชร์แล้ว
2 นะคะ 2จะพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะคะ กดแชร์ก่อนพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะคะ ถ้าจะแชร์จริงคือมันต้องมีเสียงด้วยเนาะ มีคนแชร์ไหม
กดแชร์จริงๆด้วยนะครับนะกดแชร์ก่อน นะแล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามเข้ามานะ อ่ะเข้ามากันได้นะครับกดแชร์ก่อน นะ กรุณาทำตามกติกามารยาทกลางด้วยนะครับกดแชร์ก่อน
โฆษณาก่อนค่ะ ใครถามแล้วนะคะรอสักครู่นะคะไม่ต้องถามซ้ำมานะ ไพ่ยิปซีหลักสูตรมืออาชีพไม่ใช่ไพ่ยิปซีและหนังสือของท่านอาจารย์ธนกรสินเกษมค่ะ อดีตผู้อำนวยการสถาบันโหราศาสตร์วิทยานะคะ
และผู้ก่อตั้งนะ
ผู้ก่อตั้ง
มาครับกดแชร์ออกไป
ตำนานเทพกรีก และความหมายไพ่ยิปซี ของท่านอาจารย์ธนกรสินเกษมค่ะหนังสือไพ่ยิปซีของท่านอาจารย์ธนกรสินเกษมค่ะ
นะ
หนังสือโหราศาสตร์ไทยของท่านอาจารย์ชลธีโพสุนะคะซื้อเล่มนี้ได้สิทธิ์เรียนโหราศาสตร์ไทยออนไลน์ฟรีกับอาจารย์ชลธีโพสุค่ะ หนังสือโหราศาสตร์ไทยของท่านอาจารย์ธนกรสินเกษมผู้อำนวยการสถาบันโหราศาสตร์วิทยานะคะ ลายมือคือแผนที่ของชีวิตอาจารย์อรณาเปลี่ยนสีค่ะ โหราศาสตร์จีนโปยี่สีเถียวอาจารย์อรณาเปลี่ยนสีอาจารย์ธีรพลอุรพีพัฒนพงศ์ค่ะ ตำราลายมือตำรับโหรชาญศิลป์อาจารย์เสวียกย่องกุลนะคะอาจารย์เสวียกย่องกุล บรรยายโดยอาจารย์ธาตรีเทียมทองผู้อำนวยการสถาบันโหราศาสตร์วิทยาคนปัจจุบันค่ะ
ครับผม มาครับกดแชร์แล้ว ตามด้วยชื่อเล่น นะ และตามด้วยคำถามครับเรามีเวลาไม่มากนะครับนะ ถ้าจะแชร์ก็แชร์ตอนนี้จะถามก็ถามตอนนี้ถ้าเลยเวลานี้ไปแล้วเราดูที่คำว่าสดถ้าไม่มีคำว่าสด
สดสีแดง ถ้ามีความว่าสดสีแดงถามได้ ถ้าไม่มีคำว่าสดสีแดงห้ามถามนะคะ
ไปครับนะ
ทิวลิปนะคะ ทิป แชร์แล้วค่ะทิปพรุ่งนี้จะมีโชคถูกหวยไหมคะ
ไม่ถูกครับเสียมากกว่าด้วย
แม่ แชร์แล้วค่ะแจงสามีมีเราคนเดียวไหมคะ ขอบคุณค่ะ
ไม่ตอบครับข้ามไปเลยครับ
แชร์แล้วป้อมพรุ่งนี้จะมีโชคถูกหวยบ้างไหมคะ
เนี่ยครับไม่น่าถูกนะ
แชร์แล้วมะปรางเมื่อวานนี้เขาพูดจาแรงๆใส่เราทำไมคะ วันนี้ไม่กล้าทักไปหาเขาเลยค่ะ
คุณต้องเคลียร์
คุณน้องเป็นคนไปคุยนะแล้วไปเขาจะดีขึ้น
ไปง้อเขามันให้มันถึงจะออกดี
เขาจะดีขึ้น ต้องใช้ความอ่อนโยนสยบนะคะ อ่ะบุญอะไรคะแชร์แล้วค่ะไม่มีแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะคะอ้วนอยากรู้ว่าเทวดาประจำตัวมีบูชายังไงคะ
อันนั้นต้องมาตรวจองค์ตรวจเทพครับไม่ใช่ถามโดดๆงี้ครับข้ามไปเลย
ต้องมีค่าครูนะคะคำถามนี้เราไม่ได้ดูฟรีนะคะ ต้องไปดูส่วนตัวแล้วแบบตรวจพระเขาเรียกตรวจองค์ตรวจเทพ
ตรวจองค์ตรวจเทพต้องถามหลังต้องไปดูหลังไมค์แล้วต้องมาด้วยต้องมีดอกไม้ธูปเทียนครับไม่ถามปากเปล่าครับข้ามไปเลยครับ
แชร์แล้วค่ะ <coughs> แชร์แล้วค่ะมินค่ะพรุ่งนี้จ้า มีดวงถูกหวยไหมคะ
ได้จากงานมากกว่าครับ
โชคลาภได้จากการงานนะคะเยอะเลยด้วยค่ะถ้าขยัน แชร์แล้วบาร์พรุ่งนี้จะมีคิวมาบ้างไหมครับ
ยังไม่น่ามีนะครับพรุ่งนี้ คิวมันเงียบ คนไม่กล้าใช้เงินเอาเงินไปซื้ออาหารตุนกันตอนนี้ นะอันนี้เรื่องจริง
อ่ะ ให้เราทำดูดวงต่อไปนะคะดูดวงไลฟ์สดต่อไปแล้วแหละถึงจะมีคิวไม่มีคิวเราก็ต้องมีรายการ อ่ะแชร์แล้วแอร์พรุ่งนี้เสี่ยงโชคได้ไหมคะ
พรุ่งนี้เสี่ยงโชคได้ไหมคะ
แอร์
ไม่น่าได้ครับ
ไม่ได้ที่คิดนะคะสวัสดีค่ะอาจารย์คุณยุพานะคะสวัสดีค่ะ
ไม่มีผู้ชายขอข้ามครับ
แชร์แล้ว friend แชร์แล้ว friend คนคุยจะใจอ่อนกลับมาไหมคะนานแค่ไหนกลับมาค่ะ เออพรุ่งนี้ถูกหวยไหมไม่มีแชร์แล้วช่วยเล่นคำถามนะคะ
ข้ามไปเลยครับ
แชร์แล้วไม่มีชื่อค่ะ
ครับ
แชร์แล้วไม่มีชื่อก็ไม่ตอบนะคะ
ไม่มีประโยชน์ครับผมนะ คือคุณจะถามคุณก็ถามแบบเต็มใจถามอะ
แชร์แล้ว
ไป
ไพ่อยากบอกอะไรอะไพ่บอกอะไร
ไม่ตอบครับ
ตั้งคำถามมาสิคะ เดินทางจะเป็นยังไงบ้างแชร์แล้วค่ะไม่มีชื่อแชร์แล้วยุไพ่บอกอะไรคะไม่ตอบ
คือ
แชร์แล้วค่ะเอิญโอ๊ตเขามองเราเป็นผู้หญิงยังไงคะ
เป็นเพื่อนครับ
เขามองเป็นเพื่อนค่ะเป็นคนมีสังคมคุยเก่งอะไรเงี้ย แชร์แล้วค่ะแก้วพรุ่งนี้จะมีโชคลาภถูกหวยไหมคะ
ไม่ถูกครับพูดตรงๆครับ
อาบาสขอบคุณครับ
อ่ะนะเข้ามากันนะครับเราอยู่แค่10นาทีนะตอนนี้7นาที38วินาทีอีก2นาทีครึ่งเราก็จะไปแล้วนะครับมีใครจะถามอะไรก็รีบถามตอนนี้ กดแชร์ออกไปบอกให้
ตอนนี้คือหมายถึงมีคำว่าสดสีแดงขึ้นถ้าไม่มีคำว่าสดสีแดงไม่ต้องถามนะคะ ออกรายการไปแล้วค่ะออกไปแล้ว
แชร์แล้วกิฟ
แชร์แล้วกิฟพรุ่งนี้จะถูกหวยไหมคะครูกิฟซี่
มันไม่ได้บอก
ได้จากผู้ชายอ่ะ
เรื่องลาภซะทีเดียวนะเนี่ย
เออ
มันไม่ได้บอกเรื่องลาภก็แปลว่าไม่น่าถูกผมพูดแค่นี้นะ
แชร์แล้วค่ะเน็ตพรุ่งนี้จะยอดพรุ่งนี้ยอดใจ
ยอดจ่ายเหรอ
จะถึงแสนไหมคะ
มีเงินจ่ายครับบอกได้แค่เนี้ย
ไม่ชัดเจนนะคำถามไม่ชัดเจน
เออ
แชร์แล้วแจง ความรักเป็นยังไงบ้างคะมีครอบครัวแล้วค่ะ
ยอดจ่ายพรุ่งนี้ยอดจ่ายถึงแสนไหมแชร์แล้วเนะจะเดินทางไป
เน็ต
ทำงานเป็นยังไงบ้าง
อ๋อ
ก็ดีอยู่แล้วทำได้ แล้วก็แจงความรัก
ความรักเป็นยังไงบ้างคะมีครอบครัวแล้วค่ะ
มันก็ดีอยู่แล้วนี่ครับ
ดีค่ะวางแผนอนาคตร่วมกันเลยนะคะ มีอะไรคุยกันนะได้คืนดีกันถ้าได้โกรธกันอะไรอย่างเงี้ย แชร์แล้วครับปูจะถูกหวยไหมครับ
ไม่ถูกครับพูดตรงๆครับเสียด้วยครับ
วันนี้มีหลายคนมาถามเรื่องหวยนะคะ
เหลืออีก1 นาทีเศษนะครับเข้ามากันได้1 นาทีเศษเท่านั้น โดยมีท่านอาจารย์โอ
แม่น้องใบหม่อนขอบคุณค่ะ
นะ
แชร์แล้วค่ะนัดค่ะพรุ่งนี้จะสมหวังเรื่องเงินไหมคะ
ไม่สมหวังครับพูดตรงๆครับนะไพ่เป็น5 ดาบ
ระวังเรื่อง ด้วยเรื่องจะมีเรื่องด้วยระวังอารมณ์
ระวังทะเลาะกัน
แบบไม่ได้เงินน่ะระวังนะคะ แชร์แล้วค่ะเน็ตพรุ่งนี้ยอดขายจะถึงแสนไหมคะพิมพ์ผิดค่ะ ต่อไปว่าอัศวินถือเหรียญ
ผม ไม่ถึงอ่ะมันนิ่งอ่ะ
อัศวินถือเหรียญนะ
มันได้อยู่อ่ะ
อ๋อพรุ่งนี้จะถูกหวยไม่มีชื่อเหรอคะเอ้ยไม่แชร์
ข้ามไปเลย ข้ามไปเลย
แชร์หรือเปล่าแชร์ก่อนนะคะ
แชร์
แชร์แล้วค่ะป๊อปจะได้เซ็นสัญญางานใหม่ไหมคะ
มีโอกาสนะ
แชร์แล้วค่ะชื่อกบ เงินเดือนจะออกไหมคะร้านจ่ายแค่ครึ่งเดือนค่ะ
ยังไม่น่าออกนะเพราะไม่มีตัวเงินโดยตรงนะ
แชร์แล้วค่ะยุการเงินเป็นยังไงบ้างคะ
พอหาได้อยู่นะจากการ
ได้จากการช่วยเหลือนะคะ อาจจะมีคนช่วยเรา
อ่ะ10 นาทีแล้วไหนดูดิ
ได้เงินจากเพศตรงข้ามอะไรอย่างงี้นะ
ไม่มีใครแชร์แล้วใช่ไหม10 นาทีแล้วนะ
คุณเกศมณีดีสุข
กดแชร์ออกไปครับ
จอยไม่มีแชร์ค่ะสมหวังในความรักไหมสถานะโสดแต่งงานหรือมีแฟนคะ
ไม่มีสถานะให้ครับ เอาแล้วนะครับ
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะคะแชร์ก่อนแล้วค่อยพิมพ์คำว่า แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามแชร์แล้วครับยอดคนที่ไปเที่ยวงานวัดกับเราวันก่อนตอนนี้เขาคิดถึงเราไหมครับ
มันยังไงอะคิดถึงอ่ะอาจารย์โอ
คิด บอกรอเราอยู่ด้วย ตอนนี้เขารอเราอยู่นะคะแชร์แล้วกุ้งตอนนี้สามีคิดอยากกลับมาหรือยังคะ
ยังอะครับทะเลยังปั่นป่วนอยู่
ยังตัดสินใจไม่ได้เลย ยังสับสนอยู่เลยตัวเขานะคะ ไม่รู้จะเลือกอะไรดี
เอาละครับครบเวลาแล้วนะครับผมอาจารย์ท็อปกับอาจารย์โอก็จะลาไปแล้ว ใครจะไปดูดวงส่วนตัวก็ติดต่อมาทางนี้ครับนะ
ตรวจองค์ตรวจเทพอะไรอย่างนี้นะคะ
แล้วผมตามนี้ครับอ่ะมาอาจารย์โอไหนมีใครถามอะไรไหม
เยอะแยะเลยอะ
อ่ะมา
แชร์แล้วค่ะจอยจะสมหวังในความรักไหมคะ
ก็คุณไม่บอกเลยว่าคุณคบอยู่หาอยู่นี่ไงอ่ะ
เอาลองดูด้วยจะสมหวังไหมลองดูนะเป็นไพ่สมหวังไม่สมหวังไม่สมหวังนะคะคุณอ้อพรุ่งนี้จะถูกหวยไหมไม่แชร์นะคะ
ยังครับ ไม่แชร์
จริงค่ะเงินเดือนเงียบเลยค่ะเงียบจริง
เขาไม่มีเงินแต่ตอนนี้สภาพคล่องมันไม่มี
ๆมีแต่เปลือก
มันเป็นกันทั่ว
ขอบคุณครับนะคะ แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะคะไม่มีไม่ตอบนะคะ
เอาละครับหมดเวลาลงแล้วนะครับนะผมไปละ